น้องอ๋ออันนั้นพูดถึง คุณเมเดเนาะนะครับ เมื่อก่อนตา ตาพลพูดอะไรไม่ทันคิด จึงเดือดร้อนตัวเองกับครอบครัว จนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์ อ๋อ คือแกก็จะเป็น ลักษณะเหมือนชาวบ้านทั่วไปพวกเรานั่นแหละครับ แต่แกก็จะเป็นพูดแบบในมุมมองความพูดของแกคือพูดตรงไปตรงมาขวานผ่าซากบ้าง จริงใจนั่นแหละครับ อ่าต่อมาก็เห็นว่ามัน มันไม่ได้เป็นประโยชน์ถ้าจะพูดอะไร นะให้ บางอย่างไม่ไม่พูดไม่พูดจะดีกว่าแบบเนี้ยลุงพลก็พยายามปรับตัวนะครับแล้วก็ไปในทางที่ดีนะครับคุณจุฑามาศครับสวัสดีครับคุณย่าหนึ่งครับบอกว่าพี่จันคุณพิมพ์จันบอกว่าตั้งแต่วันเกิดขึ้นจนถึงวันนี้ไม่เคย คิดเลยว่าลุงป้า แตนทำน้องนี่แหละครับดังนั้นมุมมุมชุดความคิดพวกเราเนี่ยมันจะไปในทางเดียวกันหมดเพราะแบบนี้ครับ นะ ดังนั้น เมื่อเขาจะให้ลุงพลเข้าสู่กระบวนการพวกเราก็อยู่เฉยๆพวกเราก็พยายามตามแม้เราจะรู้สึกว่าเสียเวลา ทั้งที่เรารู้ว่าลุงพลไม่น่าจะใช่แต่เพื่อ ให้ผู้ที่ผดุงความยุติธรรมที่สุดในสังคม เป็นคนตัดสิน มันจะได้จบจบไป แต่ลุงพลป้าแตนเมื่อเข้าสู่กระบวนการก็ต้อง เสียเงินเสียทองมากๆเสียเวลาทุกอย่างเพื่อจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการลุงพลก็ไม่ปฏิเสธ และเดินตาม ช่องทางที่ชอบด้วยกฎหมายมาตลอด นะครับ จริงๆแล้วยากนะครับในคดีร้ายแรงขนาดนี้ คนที่ถูกบอกว่าเป็นจำเลยคนที่ถูกบอกว่าเป็นจำเลยเนี่ย นะครับ โดยธรรมชาติเลยเนี่ย น้อยครับ น้อยนะครับฟังผมอีกทีนะครับโดยธรรมชาติคนที่ฆ่าคนจริงๆเนี่ยน้อยที่จะมาเสียเวลาในการต่อสู้ในชั้นศาลครับ มันมีสองทางครับรับสารภาพ แล้วก็หนีครับ เห็นหรือยังครับถ้าต่อสู้เพื่อจะให้ตัวเองบริสุทธิ์ทั้งที่ตัวเองเป็นคนฆ่าเนี่ย คุณต้องรู้ว่ามันต้องผ่านจนถึงที่สุดคือสามศาลเนี่ย คุณจะมั่นใจยังไงว่าคุณชนะเมื่อคุณเป็นคนทำ ใครด้วยกดหัวใจรัวๆครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องสองแปดแปดเนี่ยไม่มีใคร มาต่อสู้ ถ้าตัวเองทำนะและต้องมาต่อสู้สองแปดแปด สามศาลไม่มีใครทำฮะ จุดนี้สำคัญทีเดียว ถ้าคุณรู้ว่าคุณทำเนี่ย คุณจะมั่นใจหรือคุณจะไปทำลายหลักฐานหมดแล้ว หรือคุณให้คนไปทำลายหลักฐานไปข่มขู่พยานหมดแล้ว แล้วจะต่อสู้หรอ ดังนั้นเขาจึง อ้างว่าจะไปข่มขู่พยานไง <coughs> จะไปทำลายหลักฐานไง คนจะทำแบบนั้นได้นะถ้าฆ่าคนแล้วจะต่อสู้จนสามศาล หนึ่ง ต่อให้คุณเป็นคนรวยระดับชาติ แต่ชื่อเสียงของคุณมันป่นปี้ ระหว่างคุณต่อสู้แล้วแพ้กับ คุณรับสารภาพไปเลยอันไหนดูเท่กว่ากัน ไหนๆคุณก็ทำผิดพลาดมาแล้ว คุณอาจจะมีโทสะออกมาแล้ว ส่วนมาก เขาจะรับสารภาพ เพราะต่อสู้ไปก็เสียเวลาตัวเองด้วย เสียเงินเสียทองด้วย ถ้า ต้อง ต้องแพ้ในศาล โทษแน่ครับ คุณโดนเต็มๆเพราะคุณไม่ไม่ให้ความร่วมมือ คุณไม่รับสารภาพ ดังนั้นในคดีสองแปดแปดไม่มีใครมั้งครับที่จะมาต่อสู้สามศาล ส่วนมากก็คดีเล็กๆน้อยๆ นะครับ คนจะ ฆ่าคนอื่นแล้วสามารถมาต่อสู้สามศาลคุณต้องรวยครับรวยจริง พ่อแม่คุณต้องมีอิทธิพลสูงมากเพื่อจะอาศัยช่องหนึ่งช่องใดในเทคนิคในการต่อสู้เพื่อให้ตัวเอง มีความผิดน้อยที่สุดครับ หรือสามารถไปทำลายข่มขู่พยานให้ลูกน้องไปข่มขู่พยาน ไปทำลายหลักฐาน เห็นในหนังไหมครับที่ชอบไปทำลายหลักฐานน่ะ ถ้ามันจะต่อสู้ขนาดนั้นคุณต้องไปทำลายหลักฐานครับ ไม่มีใครทำอ่ะมันมีแต่ในหนัง คดีร้ายแรงขนาดนี้มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบในการฆ่าครับ พอ สิ่งนั้นมันผ่านไปแล้วจิตใหม่มาแล้วจะหวาดกลัวหรือว่าเห็นแล้วว่ามีคุณธรรมตัวเองบ้าง เป็นคนดีเคยเคยเป็นคนดีอยู่แต่ว่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบแล้วไปข่งไปฆ่าเนี่ย ยกเว้นว่าคนฆ่าคนออกมาติดคุกออกมาแล้วฆ่าใหม่เข้าไปติดคุกออกมาอันนี้จึง เรียกว่า ไม่สำนึก นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญครับ ก็เขาวางตัวดี ครอบครัวคุณเหน่งไม่เมเดพออยู่ด้วยกันครอบครัวลุงพลจึงซึมซับแล้วก็ ปรับเปลี่ยนบุคลิกที่ดีขึ้นอ่าผมว่ามีส่วนเนี่ย จริงๆนะ อย่างที่ว่าลุงพลแรกๆก็คืออาจจะโผงผาง นะครับ อ่าก็จะมีการซึมซับ ลุงพลโชคดี ได้เพื่อนดีๆ ลุงพลโชคดีได้เพื่อนดีๆ นี่เป็นเป็นวาสนาของลุงพลด้วยนะเป็นบารมีลุงพลด้วยนะครับ ที่ได้เจอคนดีๆครับ ส่วนคนไม่ดีก็กระเด็นออกใช่ไหม คนดีๆไม่กระเด็นออกจากลุงพล ลุงพลสามารถปรับเปลี่ยนความคิดชุดความคิดมาใหม่ มาจากเพื่อนดีๆ ลุงพลเดิมทีเขาก็เป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้วแต่ว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็น มันเป็นพื้นฐานของแต่ละคน ทุกคนก็จะมีอารมณ์ต่างกัน เคยเดือดดาลบ้างเคยอะไรบ้าง การได้เพื่อนดีพระพุทธองค์ตรัสนะครับว่า คนที่ได้เพื่อนดีก็เหมือนเป็นมรรคเป็นวิธีหนึ่ง ถ้าเราได้เพื่อนที่สงบถ้าเราได้เพื่อนที่ชอบทำบุญถ้าเราได้เพื่อนที่ชอบนั่งสมาธิ เราก็ต้องไปกับเพื่อน เราก็ต้องไปกับเพื่อน ถ้าเราชอบเพื่อนไปกินเหล้าเมายาเราก็จะเป็นคนชอบเหล้าเมายา เพื่อนที่ดีเนี่ย ต่อให้เขาสูบบุหรี่เขาก็จะไม่ชวนเพื่อนสูบบุหรี่ เขากินเหล้าก็ไม่ชวนเพื่อนกินเหล้าถ้าเพื่อนยังไม่เคยกินเหล้า ถ้าเพื่อนที่ดีก็คือเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันเลิกไม่ได้ละเฮ้ยมึงอย่าทำ จากนั้นคุณได้เพื่อนที่ไป กินเหล้าเมายาเข้าบาร์เข้าผับคุณก็ต้องไปกินเหล้าเมายาเข้าบาร์เข้าผับต่อให้คุณไม่ไม่ไม่ได้เคยดื่มแต่คุณก็ต้องไปกินเหล้าเมายาเข้าบาร์เข้าผับ สักวันคุณก็จะกินเหล้าเมายาเข้าบาร์เข้าผับดังนั้นคุณมีเพื่อนดี มีเพื่อนไปชอบทำบุญมีเพื่อนไปชอบอ่า ไปบวชอ่า ไปบวชแบบ พราหมณ์ ไปถือศีลแปด เป็นเพื่อนที่รักษาศีล เป็นเพื่อนที่ชอบไปนั่งสมาธิ คุณก็จะไปกับเพื่อน ในที่สุดคุณก็จะ คล้อยตามเขาคุณอาจจะ เป็นคนชอบสงบไปกับด้วย นี่คืออิทธิพลของเพื่อนนะครับ ลุงพลได้เพื่อนดีๆตลอดเลยนะครับ พี่ติดตามเมเดย์ทุกคลิปค่ะเพราะว่าเขาทำ YouTube ออกมาแล้วทำให้คนดูสบายใจใช่ครับ ผมได้ยิน ท่านทนายอุทัยนั่นน่ะ ก็จะชมช่องหนึ่งเมเดย์ตลอดว่า หนึ่งเมเดย์เขาทำคลิปเนี่ยใครก็ดูได้ครับดูแล้วมันเป็นให้ความรู้ดูแล้วก็สบายใจ แม้นเขาจะอยู่ภาคอยู่ฝั่งลุงพลถ่ายรูปลุงพล ก็ถ่ายว่าอ่าตอนนี้ลุงพลทำนั่นทำนี่นะครับแค่นั้นเอง ไม่เคยพูดในมุมมองที่เป็น ไปกระทบใครเลย แต่พวกเราทำไม่ได้ <laughs> นะพวกเราทำไม่ได้ครับ ผมว่าผมว่าลุงอ่าลุงอ่าผมว่าพี่เหน่งเมเดย์เขาก็มีบารมีของเขานะบารมีความดีของเขา แล้วก็มาสอดรับมาเป็นเพื่อน มา แลกความคิด นะในชุดความคิดกันหลายอย่างกับลุงพลป้าแตนมันก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน อันนี้เขาเรียกว่าเพื่อน นะครับเพื่อนก็มีเพื่อนก็มีเหมือนลิ้นกับฟันนี่แหละครับ แต่อุดมการณ์แล้วก็ จุดใหญ่เนี่ยมันสำคัญกว่า เพื่อนก็ต้องทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดาเห็นต่างกันบ้างเป็นธรรมดา แต่หลักใหญ่เนี่ย สำคัญกว่าเรื่องเล็กน้อยนะ ลิ้นกับฟันนั่นแหละครับนะ เนี่ยเห็นไหมคุณสารพีเขียนนะนะ มั่นใจมากนะครับ เมื่อก่อนตา อ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะ เห็นไหมครับ สรุปเลยนะครับ นะครับก็คือ มีคนมาแตะมาวิเคราะห์มาพูดเหมือนตัวเองดูดีเหมือนตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าพี่เหน่งจะมาสอนพี่เหน่ง พวกคนละเลเวลไม่มีใครเชื่อมันหรอก พี่เหน่งพูดกับไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นการชี้นำ แต่เขาพูดในมุมที่มันเป็น บางส่วนเช่นเช่น อยากให้แง่คิด ชวนคิด ในมุมที่ไม่ได้ชี้นำไม่ได้บอกว่าศาล น่าจะตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ เรื่องสุนัขเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องสุนัขเนี่ยพี่เหน่งไม่พูดทนายลุงพลก็ออกมาพูดหมดแล้วเรื่องสุนัขเป็นการวิเคราะห์ เป็นการตั้งสมมติฐานในการนำไปไปพูด นะฮะ ดังนั้นเขากลัวสรุปเขากลัวพี่เหน่ง เพราะพี่เหน่งมีอิทธิพล ในคุณงามความดีเยอะ นะครับ แต่สิ่งที่เขามาเตือนมาบอกมา บอกพี่เหน่งกลายเป็นดาบสองคมครับ มันทำให้เรารู้ว่า ใครก็ได้ครับขอให้เป็นพี่เหน่งมาพูดนะเพราะว่าเขากลัว เขากลัวว่าสังคมจะ เห็นคล้อยตามไปหมด กับพี่เหน่งว่า ไม่ต้องพูดก็ได้ว่าถ้าพี่เหน่งยืนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะ อย่างนี้ก็ได้มั้ง พี่เหน่งยืนอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะ ไม่อยากใครก็จะอยากยืนอยู่กับฝั่งที่แพ้ ถูกต้องไหมนะครับ เออขนาดพี่น้องเขายังด่ากันเอาเป็นเอาตายเลย ถูกต้องไหมนะฮะดังนั้นชัดเจนนะครับว่าอันนี้ผมมโนนะ แต่ พี่เหน่งอยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะอ่าในในส่วนของผมนะ เพราะคุณธรรมของพี่เหน่ง ก็เป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมากคนคุณธรรมสูงขนาดนี้ เขาลงมีสติปัญญาวิเคราะห์เองได้ว่าอะไรคืออะไร เขาจะต้องยืนหยัด มั่นคงกับฝ่ายที่เขาเห็นว่าฝั่งนั้นบริสุทธิ์ ดังนั้นพอพี่เหน่งแค่มาพูดเรื่องหมาเรื่องนั่นเรื่องนี้ทางนู้นก็สั่นสะเทือนนะ หล่อ พี่เหน่งเขาหล่ออยู่แล้วเขาอยู่เฉยเขาก็หล่อเพราะว่าเขายืนอยู่ฝั่งคนไม่ผิดเขาก็หล่อสิ เออ รีบเปลี่ยนมาสิทันไหมทันไหม กระลอกสักทันไหมเปลี่ยนข้างเลย <laughs> เปลี่ยนข้างเลยไหนๆมันก็เคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนข้างเลย เอาเลยนะครับ <laughs> นะ นะครับเปลี่ยนข้างเลยสิเปลี่ยนข้างเลยนะครับ มายืนอยู่ฝ่ายที่ ถูกต้องดีกว่าเออนะครับ มันเป็นชุดความคิดความเชื่อไปแล้วนะตอนนี้ พี่เหน่งไม่ต้องพูดอะไรเขาก็ เราก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เหน่งยืนอยู่ฝ่ายถูกเราก็รู้อยู่แล้ว สังคมก็รู้อยู่แล้ว นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> อ๋ออ้าว ท่านทนายก็ขึ้นเหรออ๋อท่านทนายก็ขึ้นใช่ไหมนะครับ อ่านึกว่าท่านทนายลงท่านทนายลงแล้วนะ ชัดเจนนะสบายใจได้นะ แค่พี่เหน่งวิเคราะห์พี่เหน่งวิเคราะห์ได้ครับพี่เหน่งมาวิเคราะห์ทุกวันยิ่งดีครับบางคนมาบอกว่าพี่เหน่ง สงสัยยอดตกสงสัยคนดูน้อยก็เลยมาพูดคดี ไม่เกี่ยวครับ มันได้เวลาแล้วพี่เหน่งก็อยากจะพูดอยู่แล้วล่ะแต่พี่เหน่ง เขาก็วางวางตัวมาตลอดว่าไม่ไม่ไม่มาพูด มันจะจบแล้วพี่เหน่งมาพูดบ้างก็ไม่ได้เหรอ เออพี่เหน่งอยากอยากแสดงให้เห็น ในวิธีความคิดของเขา แสดงว่าพี่เหน่งเป็นคนที่ มีอะไรในใจเยอะ หมายความว่าทางบวกมีมีหมดแล้ว แต่พี่เหน่งไม่อยากพูด นะ ส่วนพวกเราสบายใจได้นะครับฝั่งลุงพลสบายใจไว้เถอะ นะครับ แม้บางจุดเราอาจจะ จริงๆอาจารย์พูดได้นะครับในมุมมองที่การวิเคราะห์เพราะว่าหนึ่งละอาจารย์ ไม่ได้ไป ไม่ได้ขึ้นศาล อาจารย์จึงฟันธงว่าล้านเปอร์เซ็นต์ลุงพลชนะ ล้านเปอร์เซ็นต์ลุงพลชนะจากการวิเคราะห์วิเคราะห์จากไหนวิเคราะห์จากสิ่งที่เกิดขึ้นวิเคราะห์จาก องค์ความรู้เดิมของทีม ทีมยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลแล้วก็ เอฟ ซี ลุงพลนี่แหละครับ ทำให้ทำให้เห็นว่า ฝั่งลุงพลชนะแน่นอน นะครับชนะแน่นอนนะครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับคุณลลิตาครับคุณเรื่องนะครับคุณรานานะฮะ นะครับ อ๋อ ช่องพี่ทนายกำลังลงใช่ไหมอ่ามาแวะแวะมานี่หน่อยมาแวะมานี่หน่อยสักห้าร้อยคนนะเอามาเร็ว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 นะครับ คราวนี้ถ้าเปลี่ยนข้างสงสัยลุง ลุงเอาตีนรอรับมันเออ จริงๆมันพยายามอ่ะไอเนี้ยมัน ถ้ามันฉลาดมันต้องพยายามที่จะยืนอยู่ฝั่งชนะ เพราะถ้าอย่างนั้นมันจะหมดทางทำมาหากิน แต่ปัญหาคือมันมันมันขยับไม่ได้แล้ว มันด่าเขาไว้เยอะ มันด่าเขาเยอะหรือมันเข้าไปรู้อะไรบ้าง นะครับมันเข้าไปรู้อะไรบ้าง สรุปถ้ามันรู้แต่แรกว่าไม่ใช่ลุงพล มันจะต้องยืนเคียงข้างลุงพลแสดงว่ามันไม่รู้เรื่อง คนเราต้องฉลาดสิครับ คนเราต้องฉลาดมีไหวพริบมีสัมผัสพิเศษของตัวเองบ้างการเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีสัมผัสพิเศษ ยกเว้นว่าคุณอาจมีส่วนร่วมอย่างหนึ่งอย่างใดระวังนะครับ ถ้าลุงพลพ้นผิด คุณก็จะเข้าข่ายคนยั่วยุ คนที่ช่วยกันปิดบังอำพรางซ่อนเร้นระวังข้อนี้ด้วยนะ วันนี้มันพูดอ้อแอแล้วครับอ๋อผมมโนผมมโนนะผมมโนว่าฝ่ายโจทก์จะชนะนี่เริ่มออกแล้วนะเริ่มออกแล้วนะผมมโน ถ้าคุณฉลาดแต่แรกเนี่ย หรือคุณเผลอเอาความ เป็นอริกับลุงพลตอนสมัยที่ยังใช้ชีวิตเนี่ย จะมาลงโทษ จะมาใช้จุดนี้ในการด่าลุงพลไปด้วยเหรอ ทีนี้เมื่อคุณเลือกทางแล้ว คุณต้องอยู่ทางนั้นเรียกว่าไปให้สุด หยุดอยู่ที่คุกนั่นแหละครับ คุณต้องไปให้สุดครับ คุณต้องเชื่อมั่นคุณต้องสนับสนุนฝั่งนู้น คุณไม่ต้องใช้เขามโน คุณบอกว่าลุงพลแพ้แน่ ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าคุณ ฝ่ายโจทก์ชนะแน่ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าคุณ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณอยู่ฝั่งนู้น ถูกต้องไหมนะครับ ดังนั้นอย่าคิดมาก อย่าคิดมากเดินไปให้สุดเลยเดินไปให้สุดหยุดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เดินไปให้สุด คุณต้องเปลี่ยนข้างได้ฝั่งคุณต้องเปลี่ยนข้างได้อีก อ่าคุณ จริงๆคุณเปลี่ยนข้างกี่ครั้งครับหนึ่งคุณอยู่ฝั่งฝั่งนู้นสองคุณมาอยู่ฝั่งลุงพล ด้วยเหตุผลอะไรของคุณก็แล้วแต่ครับทำไมคุณจึงได้ใจฝั่งตรงข้ามอ่ะคุณจึงมาอยู่ฝั่งลุงพลเนี่ยคุณจึงได้ใจฝั่งลุงพลผมไม่รู้ คุณมีเทคนิคอะไรไม่รู้ คุณอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะครับ แล้วมาอยู่ฝั่งลุงพล จากนั้นคุณก็กลับไปฝั่งนู้น มันกี่ครั้งแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม คุณอยู่ฝั่งนู้นสองสองครั้งแล้ว คุณอยู่ฝั่งลุงพลครั้งเดียวนี่คุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสามครั้งแล้วนะ คุณคงไม่เปลี่ยนครั้งที่สี่มาอยู่ฝั่งลุงพลนะ คุณต้องยืนอยู่งั้นแล้วก็จมอยู่ในนั้นคุณอยู่ในเรือลำนั้นคุณต้องจมไปกับเรือ คุณอย่ากระโดดออกมาคุณต้องรับผิดชอบด้วย คุณต้องรับผิดชอบด้วยคุณต้องจมไปกับเรือเรือแตกคุณก็ต้องจมไปพร้อมกัน คุณอย่ามาบอกว่าลุงพลช่วยด้วยนะ คุณจมไปเลยถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณเปลี่ยนมากกว่าคนอื่น คนอื่นเขาเปลี่ยนทีเดียวจบ อย่างที่ คุณสุเทพนะ เขาเปลี่ยนทีเดียวจบ เอออันนี้มั่นใจเปลี่ยนทีเดียวจบ เพราะว่ามัน ความเห็นต่างแล้วนะพอเห็นเข้าจริงก็เปลี่ยนจบเลยอันนั้นน่าเคารพ แต่อันนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะไป อ่ะอยู่นั้นแล้วก็มานี่มานี่ก็กลับไปที่เดิม สามครั้งแล้ว คนแบบนี้มันควรจะเชื่อมั่นไหมล่ะ นะครับ มันรู้หรือมัน มันได้ทำอะไรไปนั่นแหละครับทีนี้อยู่ตรงนั้นคุณต้องจมไปกับเรือนะครับคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดมาสามปีนะ ตั้งแต่คุณหนีออกจากลุงพลเนี่ยคุณด่าลุงพลคุณพูดอะไรคุณต้องไปให้สุดนะครับอย่าอย่ามาอย่าทำเป็นเบาอย่าทำเป็นซอฟอย่าทำเป็นเอ่อผมมโนผมมโนไม่ต้องแล้วครับคุณใส่ให้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ไม่ต้องกลัว ลุงพลป้าแตนรู้หมดแล้วนะครับ ฟังคุณเหน่งพูดแล้วใช่เข้าใจเลยใช่ครับนะครับ แอทนันก็พูดเรื่องนี้ค่ะอ๋อนะครับผมก็ไปฟังอยู่แป๊บหนึ่งนะครับลุงโชคดีที่มีเหน่ง อ่าเมเดมาช่วยเหลือ อ่าเห็นไหมครับมาช่วยเหลือทางความคิดชุดความคิดไม่มีใครรู้ทุกเรื่องไม่มีใครฉลาดทุกเรื่องนะครับ มนุษย์เราเนี่ย ธรรมชาติมันเติมมาให้คุณจะต้องมีคนอื่นๆเราจึงไม่ควรทำตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วเพราะแบบนี้ครับ มันมีคนรู้กว่าเรามีเยอะ มันมีคนรู้กว่าเราเยอะ คนเราจะสมบูรณ์ทางความ ความคิดนะครับหนึ่งเราศึกษาเอง บางคนก็มี โอกาสในการศึกษาต่างกันแต่ความรู้มันไม่จำเป็นต้องศึกษาก็ได้ มันมีความรู้ทั่วไป คนเป็นด็อกเตอร์ก็โง่เพราะด็อกเตอร์เนี่ยเขาจะ เจาะไปรู้แต่ละจุดของตัวเอง เรื่องอื่นเขาก็ไม่รู้ ครับดังนั้นการมีเพื่อนจึงเป็นเรื่องที่ดี การมีเพื่อนเขาจึงให้ อ่าฟังฟังคนอื่นบ้างอย่าเชื่อมั่นตัวเองมากนี่คือหลักการในการอยู่ นะครับ เวลาฟังอะไรเนี่ย ผู้ผู้จัดการบริษัทไม่จำเป็นต้อง ไม่ฟัง ยามที่หน้าประตู ไม่ฟังแม่บ้านไม่ได้นะครับ ผู้จัดการที่ดีผู้นำที่ดีต้องทำเหมือน เหมือนต้นข้าวอ่ะ ต้นข้าวตอนยัง ยังไม่มีคุณค่าเขายังชี้ตรงนะครับ แต่เริ่มมีคุณค่ามีเมล็ดที่สวยงามมันจะโค้งลง มันจะโค้งลงดิน เหมือนอ่อนน้อม คนที่รู้ว่าตัวเองโง่ปุ๊บฉลาดเลย คนที่รู้ว่าตัวเอง รู้ทุกเรื่องคือคนโง่ เมื่อไหร่บอกว่าผมโง่ครับฉลาดเลย คุณฟังคนอื่นมากขึ้น คุณจะเป็นคนฉลาด แม้แต่ผู้จัดการบริษัทอาจจะบางครั้งคุณต้องฟังยามหน้าบริษัทด้วย ว่าหน้ายามหน้าบริษัทเขาพูดอะไรนะ อ่าแม่บ้านกวาดบ้าน บางทีก็ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดสอบถาม บางครั้งแต่ละคนมีความรู้บางอย่าง ที่แตกต่างกัน แค่รับฟัง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง นะครับ ดังนั้นลุงพลปรับตัวเองได้เลยจริงๆคน หัวร้อนไวอย่างลุงพลโดยมากจะเป็นคนที่ไม่ไม่ฟังใครนะ ลุงพลพัฒนาตัวเองใน ในหลายด้านเพราะว่าได้เพื่อนดีๆมา ได้เพื่อนดีๆมานะครับ นะโอ้โหนะ สุดยอดเลยนะ เสรีบอกเสียสละ มันคิดได้อย่างไร นะครับ หลอกป้าลุงเอา YouTube ให้ตาเล่นเพื่อหลอกให้ เอฟ ซี ฝั่งนั้นไปติดตาม สมหวังกับที่เดิม สัตว์ป่าก็ชอบอยู่ในป่า ค่ะ ถึงป่าจะมี หนามเยอะโอ้โห คุณสามีสุดยอดนะฮะขอบคุณมากครับที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ คุณอำพรบอกว่าตอนแรกก็คงคิดว่าจะ กดลุงได้ ไง พอรู้ว่าคิดผิดก็สายไปแล้วใช่ครับ เขาจะรู้ถูกดูถูกลุงพลเรื่องเรื่องอ้างว่าตัวเองมีเรียนสูงกว่า ก็แน่นอนครับลุงพลเรียนม.ปลาย คุณจะเอาเรื่องนี้มาข่มขู่เขาไม่ได้หรอก แต่จุดบอดของคุณก็มีเยอะ คุณไม่ได้เรียนตรงคุณไปเรียนไม่ใช่เหรอคุณบวชเรียน คุณบวชเรียนคุณก็ต้องอ่อนด้อยทางโลกแหละ แต่ลุงพลเก่งทางโลก ใช้ชีวิตทางโลก ต่อสู้ดิ้นรนมาทางโลกมากกว่าคุณคุณไม่ได้ทำคุณแค่บวช บวชเรียนแล้วก็มาอยู่บ้านเนี่ย พอประสบการณ์คุณสู้ลุงพลไม่ได้หรอก นะครับ อืมนะ มันพูดเก่งมันพูดทำให้คนเชื่อได้เยอะ ลีลาการพูดมัน ดังนั้นครั้งนี้มันพลาดครับ มันได้แสดงอะไรบางอย่างที่มันไม่รู้ว่ามันกำลังมันกำลังช่วยฝั่งลุงพลด้วยซ้ำ แต่มันไม่รู้ โอ้ยระดับไหนครับมาสั่งสอน พี่เน่งครับมาสั่งสอนพี่เน่งครับ โอ้ยเนาะ ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลย เออโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับแปดร้อย สี่สิบสาม ไลค์นะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสามร้อยสิบเจ็ดท่านนะครับที่ยังไว้วางใจอาจารย์แล้วก็มารับฟังนะครับ เราก็ได้วิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับว่า มุ่งต่อไปนะครับสถานีต่อไปก็คือ พ้นมลทิน สถานีต่อไปลุงพลพ้นมลทิน มันชัดเจนหมดแล้วฝั่งนู้นก็รู้แล้วว่า ภายในเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง ฝั่งนู้นก็รู้แล้วว่า อะไรเป็นอะไร ครับ เรา รอดีใจอยู่หลายเรื่องเลยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทุกท่านนะครับ ทุกท่านสำคัญทีเดียวนะครับ ขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่มีส่วนร่วมในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับในการกดไลค์กดแชร์ในการกดสติ๊กเกอร์นะครับในการเม้นต์นะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ